สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแฟงจาก เอ็น ที นะคะ
ค่ะ
อ่าพอดีตอนนี้นะคะเราอยู่บ้านของคุณแฟงนะคะ แล้วก็เราก็จะมาอ่าสัมภาษณ์คุณแฟงนะคะ เรื่องการใช้งานระบบ Fix Wireless นะคะว่า
ค่ะ
อ่าติดตามผลเนาะว่าใช้งานเอ่อหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะขออนุญาตเข้าไปนะคะค่ะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่อ่าเราได้เข้ามาในบ้านคุณแฟงอะนะคะ แล้วก็อ่าจะถามคุณแฟงนิดนึงนะคะเรื่องความพึงพอใจเนาะในการใช้งานตัว
ค่ะ ค่ะ
Fix Wireless นะคะหลังจากที่ใช้งานมาแล้วเนี่ยหนึ่งอาทิตย์นะคะ
ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณแฟง
ก็สัญญาณจากเดิมนะคะ
ค่ะ
ที่แบบว่าเวลามีคนโทรเข้าหรือว่าเราโทรออกอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นสัญญาณซ่าๆเหมือนเสียงฝนตกเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตรงเนี้ยหายไป
ค่ะ
ก็คือแบบว่าเราจะเออเอาไปคุยตรงไหนก็ได้โดยที่เราไม่ต้องแบบว่าลากสายยาวๆไปอะไรเงี้ยคือเรายกเครื่องไปได้เลย
อืมค่ะค่ะ
หนูว่ามันก็สะดวกสบายมากขึ้น
ค่ะ ค่ะโอเค
ค่ะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เหมือนมือถือก็ตามแต่ว่าเออก็ก็สะดวกสบายกว่าเดิม
ค่ะ แล้วก็ใช้งานไม่ยุ่งยากใช่ไหมคะใช้งานง่าย
ค่ะ ไม่ยุ่งยากค่ะ
ก็คือเหมือนเป็นโทรศัพท์บ้านทั่วไปเลยเนาะคุณแฟง
ใช่ค่ะ ใช่แต่ว่ามันสะดวกตรงที่ว่ามันมันไม่ต้องแบบว่ามีสายยาวเวลาเราอยากคุยไกลๆอย่างเงี้ยเราก็ยกเครื่องไปได้เลยหนูว่ามันก็สะดวกดี
อ่าอ๋อ ใช่แล้วก็แล้วก็ช่างก็ไม่ต้องไปเจาะบ้านอะไรด้วยเนาะให้ยุ่งยาก
ใช่ค่ะทางบ้านก็ไม่ต้องเป็นรูเพิ่มอืม
อ่าอ๋อโอเคเลยค่ะ
โอเคค่ะ
งั้นก็คือตอนนี้นะคะ คุณแฟงพึงพอใจในการใช้งานของ Fix Wireless แล้ว งั้นเราก็ต้องขอขอบคุณเนาะคุณแฟงที่อ่าให้ทาง
ได้ค่ะ
เอ็น ที นะคะ ได้มาเก็บภาพที่บ้านนะคะ แล้วก็มาสัมภาษณ์คุณแฟงวันนี้ด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ